ด่วนเลยค่ะทุกคนมีทรงผมฟรีมาแจกทั้งหมด ห้า ทรงค่ะ เขาเพิ่งอัปเดตมานะคะน้องๆก่อนหน้านี้มีแค่ สี่ ทรง พี่แป้งมาสอนที่เดียวเลยค่ะ ห้า ทรง ทรงแรกนะคะน้องๆจะเป็นผมสั้นสีดำนะคะ ที่ใส่หมวกสีชมพู ทรงที่สองจะเป็นผมสั้นเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีดำนะคะ สีดำเทานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ และชิ้นที่สามนะคะน้องๆจะเป็นผมสีเทานะคะ ใส่หมวกสีดำนั่นเอง ทรงต่อไปค่ะจะเป็นมัดแกะสีดำม่วงนะ จากนั้นทรงสุดท้ายค่ะจะเป็นทรงผมออกสีส้มๆนะคะน้องๆใส่โบด้วยน่ารักมาก เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะเล่นให้น้องๆดูว่าต้องทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆตามหาลูกอมนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ตามกระเป๋าของเรานะคะ กระเป๋าของเราเนี่ยใส่ลูกอมได้แค่ สามสิบ อัน พอเราใส่ สามสิบ อันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆไปแลกนะคะ เพราะน้องๆแลกเนี่ยน้องๆจะต้องทำการสุ่มสปินนั่นเอง แต่เราต้องไปแลกเหรียญก่อนนะคะ เราจะต้องมีเหรียญในการสุ่มสปินค่ะ ซึ่งเหรียญเนี่ยให้น้องๆนะคะมันแลกตรงนี้ได้เลยนะคะ ร้านค้าของเขานะ สมมุติเราเก็บได้ สามสิบ เราก็เอามาแลกทีนึง เราจะได้ สามสิบ เหรียญ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเก็บให้มีเหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเพื่อทำการสุ่มทรงผมนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าหากน้องๆสุ่มไม่ได้รอบหนึ่งน้องๆต้องเก็บลูกอมใหม่ แล้วน้องๆก็ต้องสะสมเหรียญให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเพื่อทำการมาสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย